สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ วันพุธที่ 30 พฤศจิกายน 2559 ศึกวันทรงชัยนัดเงินเหยียบ 2 ล้านครับเก็บได้ทั้งหมด 1,966,100 บาทชาวต่างชาติ 209 คนสจ.วิชิตอ่องละออนะครับ ถอดมงคลให้กับ เปรี้ยวปากสจ.วิชิตแปดริ้วนะครับเจอกับเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ ต่างศึกต่างสายนะครับ อ้าวแม่ โดนปัดขาลงครับทางด้านของเสือใหญ่ ศึกรวมพลคนแปดริ้วนะครับสายศึกของเปรี้ยวปากเสือใหญ่ในสายศึกของโปรโมเตอร์ทรงชัยครับ ก็เรียกว่าชกในถ้ำนะครับ เปรี้ยวปากนี่เด่นดังทางฝั่งลุมพินีครับ แทงเข่าขวาครับเปรี้ยวปากกรรมการชัยยุทธขำนเรศนะครับกรรมการผู้ชี้ขาด ตีขวาตีซ้ายพยายามอัดเข้าไปก่อนครับ ยก3ปล่อยตัวมานี่เปรี้ยวปากต่อ 5-3 นะครับ ต้องต่อยให้โดนครับเสือใหญ่ครับ ถ้าเกิดต่อยโดนแล้วยุ่งแน่ครับเปรี้ยวปาก เดินเข้าหาครับฮุกซ้ายของเสือใหญ่ครับ งัดศอกขวาครับเปรี้ยวปากเอาฮุกซ้ายขวาตรงครับแล้วก็ฮุกซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายเจอขวาโต้ ตีขวาครับเปรี้ยวปาก เสือใหญ่พยายามจะเนี่ยครับเล่นอาวุธถนัดครับแข้งซ้ายของเปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากซ้ายครับ เจอดักเข่าครับ แต่ว่าแม่เวลาแกต่อยหมัดก็น่ากลัวนะครับเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ ดันออกแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับ ตีขวา เสียบขวามาครับ เสือใหญ่นี่ค่าตัว 75,000 นะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนทางด้านของเปรี้ยวปากนี่ 60,000 ครับ ล็อกรัดมาตีขวาครับ เสือใหญ่โต้ด้วยซ้ายเปรี้ยวปากเด้งตีขวา แล้วก็แหม่เด้งตีขวาอีกทีหนึ่งครับ ขยับ เนี่ยครับถึงตัวตลอดครับ แทงหน้าขาครับเสือใหญ่เจอแทงโต้ครับอ้าวต่างคนต่างหน้าขาครับ หมดยกที่3เจอโจทย์ยากแล้วครับเสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ ชื่อเสือใหญ่นะครับแต่ก็ตัวก็เท่าที่เห็นแหละครับวันนี้ชกกันในพิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์ครับยก4ปล่อยตัวมาครับเปรี้ยวปากยังต่ออยู่ 2-1 ครับ เสือใหญ่นี่ชนะน็อกวิทยาเล็กหมูสะพานใหม่มานะครับ ก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกเด็ดขาดปอพวงสว่างแล้วก็ชนะคะแนนเด็ดขาดมา ส่วนเปรี้ยวปากนะครับคุณผู้ชมครับก็ ล่าสุดก็ชนะคะแนนองรีมานะครับแล้วก็มาแพ้รุ้งนาราย ตีขวาครับเปรี้ยวปากจับให้แน่นครับแล้วก็ตีให้ได้ครับเสือใหญ่ก็อย่าไปงงกับเกมของเปรี้ยวปากล่ะครับ งัดศอกครับเสือใหญ่ แทงขวาครับเปรี้ยวปากหมัด 1-2 หมัดขวาครับ ต่อยลำตัวครับเสือใหญ่แทงซ้ายมาครับเปรี้ยวปาก กรรมการต้องแยกแล้วครับ ฮุกซ้ายครับ หมัดขวาครับเสือใหญ่ โอ้โหเรียกเสียงวิดวายได้เลยครับ คือออกหมัดแล้วได้เชียร์ครับเสือใหญ่เพราะฉะนั้นต้องออกเยอะๆครับแล้วก็ต้องแม่นด้วยครับ ซ้ายลำตัวครับ หมัดขวาซ้ายไม่โดนครับหมัดขวาไม่มีจังหวะอีกเปรี้ยวปากคว้าไว้ก่อน คว้าไว้ก่อนแล้วก็ตีเข่า ตีขวาครับเปรี้ยวปาก เสือใหญ่ก็พยายามเร่งขึ้นมานะครับ เคยเป็นรองสุดกู่มาแล้วนะครับแล้วก็พลิกชนะน็อกได้นะครับก็เป็นรองเด็ดขาดปอพงสว่างนี่แหละครับ เหลือเชื่อมากครับไฟนั้น แข้งแรกแข้งครับอ้าวแข้งซ้ายไป ตีซ้ายครับเสือใหญ่ เปรี้ยวปากก็เด้งตีคืนครับ กรรมการแยกครับ พยายามจะต่อยหมัดขวาไม่โดนครับเจอแข้งซ้ายของเปรี้ยวปากครับ ไล่ขาไปครับเปรี้ยวปากกรรมการแยกครับชัยยุทธนี่เบิ้มภูดินครับทีมงานสจ.พิชิตบอกว่าโบกให้เดินบ้างครับ อ้าวซ้ายหมัดซ้ายไม่โดนครับได้แข้งมาครับเสือใหญ่เจอแข้งซ้ายของเปรี้ยวปากครับ คือความหลากหลายของอาวุธ เปรี้ยวปากก็ดีกว่าแน่ครับ เสือใหญ่นะหมัดหนักฮะ เพราะฉะนั้นต้องใช้จุดแข็งของตัวเองครับ ทีมงานช.5 พยัคฆ์ก็แหมเป็นทีมงานที่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ แข้งขวาซ้ายหลุดครับหมัดขวาหมัดซ้ายเสือใหญ่ กรรมการแยกออกมาก่อน แข้งซ้ายหน้าครับเจอขวาของเสือใหญ่ครับ แข้งซ้ายของ เอาซ้ายมาอีกทีหนึ่งหมัด 1-2 ไล่ขาไว้ หมดยกที่4ฮะ หมดยก4ขึ้นยกที่5ครับ เรื่องของตลาดหลักทรัพย์ก็ ยังอยู่ที่เสือใหญ่นะครับพลิกต่อมาแล้วครับ 3-2 ครับ ชิงดำแล้วครับคุณผู้ชมครับ แทงเข่าซ้ายครับนี่ครับวางซ้ายมาครับหน้าเสือแข็งโป๊กแล้วคือเป็นมวยเปิดเกมครับเสือใหญ่ ยุ่งแล้วครับเปรี้ยวปากครับ แข้งซ้ายครับเปรี้ยวปากเจอหมัดขวาของเสือใหญ่ครับ ดึงมาตีขวาครับ ตีขวาครับเปรี้ยวปาก แล้วก็เสือใหญ่ก็รวบเอวตีแบบนี้ครับ ลูกเก่งเขาเช่นเดียวกัน แข้งซ้ายครับเอาแม่ปัดขาไม่ได้อีกเสือใหญ่ครับ มาแลกเข่ากันชุดนี้ แม่ก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กครับ อุ้ยแข้งซ้ายครับ แม่แล้วหมัดไม่ถึงครับเสือใหญ่เจอแข้งซ้ายของเปรี้ยวปากครับ โอ้ยุ่งเหมือนกันครับเสือใหญ่ครับโอ้ยก5นี่มาโดนแข้งเยอะ เจอแข้งซ้ายครับเอาหมัดไม่ถึงอีก โอ้โหเป็นรองครับ เปรี้ยวปากครับปล่อยตัวยก5มาเป็นรอง 3-2 ฮะ เสือใหญ่ต้องต่อยแล้วครับ แม่เตะก็ไม่ถนัดโอ้ยแล้วเจอขวาโต้อีก เสียงเชียร์เบาไปเลยครับ ก็พยายามครับเมาไปล้มซะอีก หานมองทีมงานครับปาฏิหาริย์ครับจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับทางด้านของเจ้า เสือใหญ่ช.5 พยัคฆ์ พยายามเร่งครับ20 วินาทีสุดท้ายเคยทำได้มาแล้วนะครับอ้าวแต่แบบลื่นครับแม่จะโยนเข่าก็ไม่ถึงอีกเจอถีบไว้ หมัดเอ้าฮุกซ้ายเอ้าขวามีแกว่งเหมือนกันครับเปรี้ยวปากเอ้าหมัดขวาไปอีกทีหนึ่ง เชียร์มวยหมัดหนักมันเอาหมดยกซะก่อนครับโอ้ปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นกับเขาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ชิงดำกันแบบใจหายใจคว่ำครับสุดท้ายครับเปรี้ยวปากมาออกแข้งได้งามๆครับเลยครับเสียชายสุโขทัยครับ ก็ แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะแหละครับ กรรมการชัยยุทธขำนเรศนะครับรวบรวมคะแนน ก็ชูมือไปที่เปรี้ยวปากนะครับชนะคะแนนไปอย่างสุดตื่นเต้นนะครับ49-48 3 เสียงนะครับจากสุวิทย์การีชิตสินชัยจุลวงศ์และชุมพลอินตายศ ยอดเยี่ยมมากครับ เปรี้ยวปากสจ.วิชิต8 ริ้วครับได้รับอัดฉีดไป 40,000 บาท